ทำไมผมถึงเลือกธุรกิจ Join&Coin มาเป็นคู่ partner ของผม มันมีเหตุผลหนึ่งครับ นั่นก็คือผมรู้ว่าการทำธุรกิจเองแบบซื้อมาขายไปเอง แล้วทำงานคนเดียวเอง มันเป็นเรื่องอะไรที่เหนื่อยและยากลำบากครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ว่างงานอยู่ตลอดเวลานะครับ เรามีกิจการ เรามีงานที่จะต้องทำ เรามีธุระปะปังที่จะต้องทำ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่คนเดียว มันเหนื่อยครับ ยิ่งทำโอเคเข้าใจว่ายิ่งรวย แต่ยิ่งรวยยิ่งโคตรเหนื่อย ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราเพียงแค่คนเดียว แต่ต้องดูแลลูกค้าเป็นร้อยเป็นพันคน เราไหวเหรอ ไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยจำเป็นต้องหาคู่ partner หรือคู่ค้าที่จะทำให้กิจการของผมเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้แล้วขยับขยายต่อไปได้ ผมไม่ใช่นักขาย แต่ผมอยากเป็นผู้ประกอบการ ผมอยากจะเป็น ซี อี โอ ในกิจการที่ผมทำ ลองลองสังเกตดูนะครับว่า ซี อี โอ เนี่ยเขาจะไม่ต้องมานั่งแพ็คของส่งของเองนู่นนี่นั่นเองอะไรอย่างนี้ แต่ในช่วงแรกอาจจะต้องทำนะเพื่อให้รู้ว่าหน้างานเป็นอย่างไรแต่ยิ่งเติบโตเราต้องสามารถที่จะปล่อยผ่านงานได้ แต่กิจการเรายังคงไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งเองคนเดียวทำเองรับออเดอร์เองแล้วก็ไปส่งของเองแสดงว่าเราก็ไม่ต่างกับการทำงานประจำ คือตัวเราเป็นบ่อกเกิดของเงิน ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราไม่ทำเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จบ แต่ธุรกิจ Join&Coin เนี่ยมีนวัตกรรมเยอะ พอมีนวัตกรรมเยอะทำให้ผมไม่ต้องทำงานเองในทุกๆกระบวนการ ส่วนในเรื่องที่ว่า Join&Coin ลงทุนน้อยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมค่อยพูดในคลิปวิดีโอต่อไปดีกว่า วันนี้เรามาพูดว่านวัตกรรมของ Join&Coin เนี่ยที่เขาทำให้ผมสามารถที่จะสร้างกิจการของผมเองได้โดยที่ไม่ต้องลงมือทำเองเนี่ยมันเป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูคลิปวิดีโอผมเป็นครั้งแรกนะครับ ธุรกิจ Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งครับธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงแหละ แต่มันมีความแตกต่างตรงที่ว่าสินค้าเรามีหลากหลาย สินค้าเราโดดเด่น โดดเด่นยังไง เราไม่ได้มีเพียงแค่อาหารเสริมหรืออาหารประทินผิวเท่านั้น แต่เรามีสินค้ามากกว่า สามหมื่น รายการ ครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิต เปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ เราสามารถที่จะเอาสินค้าของ Join&Coin เนี่ยไป co-brand กับของเราเองก็ได้นะฮะ สมมุติว่าผมมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่ง เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับการเกษตร อ่ะอาจจะเป็นอาหารเสริมการเกษตร แต่ว่าสินค้าของผมเนี่ยมันไม่มีตัวปุ๋ย มันไม่มีอ่าปุ๋ยน้ำ ผมมีเพียงแค่อาหารเสริมปุ๋ย อาหารเสริมต้นไม้ ผมสามารถที่จะขายพ่วงไปได้ครับ ผมขายอาหารเสริมไปพ่วงกับตัวปุ๋ยของ Join&Coin ไปพ่วงกับปุ๋ยน้ำของ Join&Coin ที่เราไม่มี หรือถ้าเกิดว่าใครมีอาหารเสริมดีๆอ่ะสมมุติผมมีอาหารเสริมดีๆ เอาไว้บำรุง สุขภาพ บริษัท Join&Coin ก็มีสินค้าบำรุงสุขภาพเหมือนกันจะเอาด้านไหนล่ะ เราก็สามารถที่จะเอาสินค้าของเราเนี่ยขายพ่วงไปกับสินค้าของ Join&Coin ได้ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเปิดสินค้าใหม่ เพราะการลงทุนเปิดสินค้าใหม่เนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย การที่เราจะตีแบรนด์ออกมาสักอันหนึ่งหรือสร้างแบรนด์ออกมาสักอันหนึ่งหรือสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาสักอันหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ถูกๆนะครับ ไม่ใช่นึกขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็มีมาแล้วได้เลย ไม่นะครับ มันต้องใช้เงินลงทุนที่สูงมากๆ แต่ Join&Coin ครับมีให้เราหมดแล้วครับ สินค้าทั้งอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับการเกษตรกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงิน เรามีหมดแล้วครับ ซึ่งผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้จากธุรกิจ Join&Coin นั่นก็คือ ในเมื่อธุรกิจ Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายแสดงว่ามันมีการสะสมคะแนน สะสมคะแนน พี วี สะสมเพื่อรับเงินปันผลตามค่าคอมมิชชั่นของ Join&Coin ตามแผนการตลาดของ Join&Coin นั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่ผมได้มา co-brand เป็นคู่ค้ากับ Join&Coin เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนผมมีคู่ค้าหลายร้อยบริษัทเลยครับ เพราะผมสามารถที่จะใช้สินค้าอะไรก็ได้ในในธุรกิจ Join&Coin ในการสร้างตลาดของผมใช้ได้หมดครับ กิจการผมก็เติบโตมากขึ้น ทั้งๆที่ผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลย กิจการผมก็โตขึ้นแล้ว ไม่ต้องดิวเอง ไม่ต้องมาดู คิว ซี เองว่าเฮ้ยสินค้ามันดีมีคุณภาพไหม เพราะว่าสินค้าของ Join&Coin ดีและมีคุณภาพทั้งนั้น เรามีคณะกรรมการคอย คิว ซี ให้กับเราแล้ว สินค้าถูกต้องมีการขึ้นทะเบียนนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้ว เนี่ยคือความโดดเด่น อย่างที่สองครับ เรามีแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันนี้ทำให้เราสามารถที่จะศึกษาข้อมูลของธุรกิจ Join&Coin ศึกษาข่าวสารโปรโมชั่น ตัวสินค้าตัวสาขาต่างๆนะฮะ จากที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เราไม่ต้องยกหูโทรหา upline โทรหาคนที่ชวนเรามาว่าเอ้ยตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างหรือคิดโปรโมชั่นเองไม่ต้องครับ Join&Coin เขาคิดโปรโมชั่นให้กับเราเลยครับ และเป็นโปรโมชั่นที่ Join&Coin เล็งเห็นแล้วว่าจะได้ประโยชน์กับเรามากที่สุด ตัวโปรโมชั่นต่างๆ มากมายที่เราสามารถศึกษาได้ แล้วเราก็สามารถที่จะคิดคำนวณเพื่อเอาไปสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ สมมติว่าเนี่ยสองแถมหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วผมขายสามชิ้นแสดงว่าผมได้กำไรหนึ่งชิ้น ในราคาเท่าทุนผมก็ยังได้กำไรอยู่ เพราะว่ามันได้ของแถมไง จริงไหมอย่างต่อมาครับ ในเมื่อ Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายแสดงว่าเขามีสาขา เขามีสาขาคอยรับรองเพื่อนสมาชิกทั้งหมดเลย ซึ่งผมเป็นสมาชิกผมสามารถที่จะให้เขาดูแลได้ สาขาของ Join&Coin คอย support เพื่อนสมาชิก ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องสต็อกของเอง เพราะสินค้าหมดเมื่อไหร่ผมวิ่งไปที่สาขา เออ ไปซื้อก็เอาเงินไหนซื้อ ก็เอาเงินที่ได้จากที่ขายไปล็อตก่อนเนี่ยเอามาซื้อครับ ผมก็เลยไม่ต้องสต็อกของมากสต็อกเอาไว้เฉพาะการคาดการณ์ว่าอาทิตย์นี้ผมจะขายได้กี่ชิ้นเท่านี้เอง แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากสต็อกของก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เฮ้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีออเดอร์ขึ้นมาเราต้องวิ่งไปที่สาขาหรือเปล่าแบบนี้มันมันจะลำบากเราหรือเปล่า มันไหนจะค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรอีกมากมายเลย แบบนี้มันจะคุ้มหรือเปล่า นี่ครับ เรามีระบบ e-wallet ซึ่งระบบนี้นะครับสามารถที่จะสมัครสมาชิกให้กับเพื่อนสมาชิกเราได้ หรือว่าสั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้าเราเองก็ได้เหมือนกัน ผมไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาก็ได้ครับ ผมก็สั่งซื้อในนี้รับออเดอร์มาคีย์ออเดอร์ต่อ แล้วก็แจ้งให้บริษัท Join&Coin จัดส่งสินค้าให้กับผม ผมไม่ต้องแพ็คของส่งเอง ผมไม่ต้องสต็อกของ เพราะ Join&Coin ในส่วนกลางเขาสต็อกของให้เราแล้ว ผมแค่คีย์สั่งซื้อสินค้ากับ Join&Coin แล้วก็บวกค่าจัดส่งไปนะครับ แค่นี้ผมก็สามารถที่จะจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ถึงบ้านเลย ลูกค้าโอนเงินมาให้ผม ผมเอาเงินนี้เข้าระบบ e-wallet แล้วผมก็สั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้า สั่งให้ Join&Coin จัดส่งสินค้าให้กับผม คีย์ตึ๊ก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 เสร็จ เมื่อกี้ก่อนอัดคลิปเนี่ย ผมก็คีย์ส่งของให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แค่คีย์ครับ ไม่ต้องมานั่งแพ็คของส่งเองเป็นร้อยชิ้นพันชิ้น ไม่ต้องครับ คีย์ต๊อกแต๊ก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  จบแล้วครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ Join&Coin เขาจัดการให้ครับ อันนี้คือระบบ เจ ซี Delivery ซึ่งจะส่งของให้ถึงบ้านของลูกค้าทุกคนครับ ที่อยู่ในประเทศไทย ส่งได้หมดครับ แล้วการจะส่งนี้นะครับ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสินค้าแตกหักอันเกิดจากการขนส่งแบบประสบการณ์ของผม ผมสามารถที่จะแจ้งบริษัท Join&Coin ให้จัดส่งใหม่ได้ทันที แล้วเขาไม่คิดค่าบริการหรือค่าของเพิ่มเลย เขาจะส่งให้ใหม่ทันที ของใหม่ส่งใหม่ทันที เนี่ยคือเครื่องไม้เครื่องมือของ Join&Coin มันก็เลยทำให้ผมสามารถที่จะแบ่งเบาภาระอื่นๆอีกมากมาย ผมแค่รับออเดอร์ ส่งออเดอร์ต่อให้กับบริษัท Join&Coin ไม่ต้องจ้างคนแพ็คของ ไม่ต้องมาซื้อลังซื้อกล่องซื้อไอ้ที่ซีลเขียนที่อยู่จัดส่งให้ลูกค้า ไม่ต้อง แล้วก็ไม่ต้องไปโคให้เขามารับที่บ้าน หรือว่าไปส่งที่บริษัทขนส่ง ไม่ต้อง แล้วถ้าเกิดสินค้าแตกหักผมก็ไม่ต้องรับผิดชอบเอง แต่ถ้าเกิดผมไปบริษัทขนส่งเขารับผิดชอบให้เราไหม ไม่ เราต้องส่งให้ใหม่ เราต้องจ่ายใหม่ แต่ Join&Coin เขาให้แบบเนี้ย ผมก็เลยโอ้โห สบายมากขึ้นเลยครับ สบายมากๆ แค่คีย์เราอาจจะรู้สึกว่า อ้าว ก็อย่างนี้มันตัวผมเองก็ยังเป็นบ่อเกิดของรายได้อยู่นะสิ เป็นบ่อเกิดครับ แต่เป็นบ่อเกิดที่ไม่ต้องเหนื่อยเท่ากับคนที่เขาต้องส่งของเอง ด้วยตนเอง บางทีรับไม่ไหว ต้องจ้างพนักงาน การจ้างพนักงานคือรายจ่ายใช่ไหมฮะ เนี่ย ผมไม่ต้องจ้างพนักงาน บริษัท Join&Coin บริการให้ผมเอง แล้วพนักงานเหล่านั้นใครจ่ายเงินครับ ก็บริษัท Join&Coin ไง ที่สาขาใครจ้างพนักงานครับ ก็บริษัท Join&Coin ไง แต่ผมสามารถที่จะไปใช้บริการให้พนักงานทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ผม โดยที่ผมไม่ต้องจ้างเอง เป็นไง รายจ่ายของผมก็จะน้อยลง ผมทำคนเดียวก็ได้แบบเนี้ย แค่คีย์กึกตักตึกตักเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจ Join&Coin ถึงแม้จะเป็นธุรกิจเครือข่ายก็เถอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เครือข่ายแบบจ๋าๆ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มีโอกาสเข้าร่วมทีมกับผมนะครับ ทีม Elite เอ เอส ซี ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Join&Coin ก็จะรู้ดีครับว่าที่นี่เราทำงานกันเป็นทีม ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม มานั่งคุยกันได้ มานั่งบอกเล่ากันได้ มานั่งพูดคุยกันได้ ไม่ต้องนั่งคิดเองคนเดียว ถ้าเกิดไปขายของแบบอื่น ไปถามใครอะ ต้องนั่งคิดเอง ต้องนั่งหาความรู้เองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ที่นี่ครับ เราสามารถที่จะปรึกษาที่ปรึกษาได้ ซึ่งผมก็เป็นที่ปรึกษาผู้มีประสบการณ์มาก่อน ผมไม่ได้เก่งกว่าเพื่อนๆนะ ผมแค่มีประสบการณ์ก่อนเพื่อนๆเท่านั้นเอง ผมก็สามารถที่จะบอกเล่าได้ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ผมแก้ไขปัญหาแบบไหน ผมคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้เขาได้ เราคือที่ปรึกษา เราไม่ได้ทำงานคนเดียว เราทำงานกันเป็นทีมนะครับ อืม เนี่ยมีองค์ความรู้ให้เรียนรู้สอนกันแบบทุกอาทิตย์เลย เนี่ยคือความโดดเด่นของการทำธุรกิจเครือข่ายของ Join&Coin ในทีมของ Elite เอส เอส ซี ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Join&Coin เฮ้ย แต่ว่ามันก็ยังทำให้เรายังเป็นบ่อเกิดของเงินอยู่ใช่ไหมล่ะ อย่าลืมนะครับว่าธุรกิจนี้มันคือธุรกิจเครือข่าย เมื่อขึ้นชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายแสดงว่ามันมีการแนะนำบอกต่อผู้คนได้ มันสามารถที่จะสร้างทีมงานสร้างองค์กรให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสร้างองค์กรครับ การสร้างองค์กรเนี่ยมันก็เป็นการสร้างค่าคอมมิชชั่น เราสามารถที่จะสะสมคะแนนจากทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ผลงานทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระได้ด้วยการแนะนำบอกต่อผู้คนให้เขามาเข้าร่วมทีมงานกับเรา ทีนี้กิจการของเขาก็เหมือนกิจการของเรา เรามีหน้าที่คือเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา บอกเล่าสอนให้เขาเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำ ให้เขาสามารถที่จะขยายกิจการของเขาต่อได้ ยิ่งเขาประสบความสำเร็จ เราจะยิ่งประสบความสำเร็จไปด้วย และทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใต้องค์กรเราเนี่ยเขาประสบความสำเร็จทีนี้ เราหยุดทำก็ยังมีรายได้อยู่ เพราะรายได้เหล่านี้มันเกิดการสะสมของคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ถ้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเรายังไม่หยุดบริโภค เราก็ยังคงมีคะแนนสะสมมาเรื่อยๆ ครบ สามพันสี่ร้อย ซ้ายขวาเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน บาท แล้วเราคิดดูสิครับว่าสินค้าของ Join&Coin เป็นสินค้าที่มีมากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิต แบบนี้เนี่ยเขาจะหยุดบริโภคไหมล่ะ เราเนี่ยอยู่ท่ามกลางกระแสเงินสดที่ผู้บริโภคจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว เขาไม่มาซื้อกับเราเขาต้องซื้อกับคนอื่นอยู่ดี มันไม่ใช่สินค้าที่แบบเป็นสินค้าเสริม สินค้าเพิ่มในชีวิตของเขาไม่ใช่ มันคือสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ สบู่มาม่ากะปิปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้งเขาใช้ไหม ใช้ เขาไปซื้อที่อื่นเขาได้อะไร เราได้อะไร ก็ไม่ได้อะไร แต่เขาเขามาซื้อที่นี่ เขาได้คะแนน เราได้แต้ม มันคือการสมประโยชน์กัน มันก็เลยสร้างองค์กรสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจเลยนะ เนี่ยคือรายได้ที่มันได้มาแบบกระแสเงินสดแบบไหลมา ในช่วงแรกเราอาจจะต้อง active หน่อย คือทำขยันทำขยันสร้างขยันขาย ขยันสร้างองค์กรขยันสร้างเครือข่าย สร้างเครือข่ายผู้บริโภคอะไรพวกนี้ แต่พอเครือข่ายผู้บริโภคของเรามั่นคงมากพอและเข้มแข็งมากพอทีนี้เนี่ยเราก็จะมีกระแสเงินสดไหลเข้ามาในบัญชีทุกวันทุกวันทุกวัน วันไหนที่มีผลงานวันไหนที่สะสมครบทั้งซ้ายและขวาตามแผนการตลาดของ Join&Coin ก็ได้เลยครับ แล้วคะแนนเหล่านี้มันคือของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา กินลึกลงไปแบบนี้ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แสดงว่ารายได้ของผมไม่ได้เกิดจากตัวผมแล้ว มันเกิดจากองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคที่ผมสร้างไว้แล้ว มันคือระบบผมสามารถที่จะฉีกตัวออกมาจากระบบได้ ถ้าวันนี้ผมหยุดทำปุ๊บรายได้ผมก็ยังคงเดินหน้าต่อไปยังคงไหลเข้ามาในกระแสเงินสดของผมอยู่ดี เพราะระบบมันขับเคลื่อนต่อไปครับ ในวันแรกเราต้องสร้างก่อน สร้างระบบให้มันขับเคลื่อนตัวเองได้ เมื่อระบบขับเคลื่อนตัวเองได้แล้วทีนี้จบแล้วครับ หน้าที่เราจบแล้ว ระบบมันก็จะผลิตเงินให้เรา ผลิตเงินให้เรา แต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นเราต้องไปทุ่มเทสร้างระบบบอกเล่าระบบ สอนให้เขาทำให้เป็น สอนให้เขาทำกิจการให้ได้ ไม่ใช่ไปทำนาบนหลังคนนะ หวังว่าเฮ้ยเขาจะต้องทำงานให้ฉัน ไม่ครับ เราต้องสอนให้เขาทำงานให้เป็น อย่าคิดว่าเราจะเอาอะไรจากเขา แต่นี่มันคือผลประโยชน์ร่วมกัน เขาสมประโยชน์ เราทำให้เขาประสบความสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จด้วย ยิ่งเขาประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น แต่การที่เขาจะประสบความสำเร็จ เขาต้องพึ่งพาประสบการณ์ของเรา เขาต้องพึ่งพาการ support ของเรา เราจะเป็นหลังบ้านให้กับเขา แล้วเขาก็ทำงานไปข้างหน้า ส่งถ่ายไอเดียแบบนี้ต่อไป ต่อไป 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 ไม่รู้จบ แล้วระบบมันก็จะขับเคลื่อนตัวเองแบบนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ ยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งรวย ยิ่งสบาย แตกต่างกับงานที่ซื้อมาขายไปใช่ไหม ที่ยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งรวย ยิ่งเหนื่อย อันนี้ยิ่งทำยิ่งสบายครับ เพราะว่าเราจะมีทีมงานคอยช่วยเหลือคอยดูแลกิจการให้กับเรา โดยที่เราไม่ต้องจ้างเขา เขาก็ทำกิจการของเขา เราก็ทำกิจการของเรา แต่กิจการของเขาคือกิจการของเราด้วย เขาประสบความสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จด้วย นี่แหละคือความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อว่า Join Coin Corporation ครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าช่องทางนี้น่าสนใจแล้วอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วนี้นะครับ สวัสดีครับ